สวัสดีครับ มาเปิดราคางัวตอนค่ำๆพี่น้องครับ สองทุ่มกว่าครับเพิ่งหาหญ้ามาครับ เพิ่งมาหอดครับหญ้าก็อยู่ไกลพะโลครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวโคมสี่หมื่นหกครับ ยังอยู่อยู่ครับนี่ครับ กำลังอ้วนกำลังใสครับ กินหญ้าดีอยู่ครับพี่น้องครับสี่หมื่นหกพันครับ เป็นงัวลูกตัวที่สองเป็นลูกเพศเมียครับ อันนี้ลูกเพศเมียครับ ตัวที่สองครับ สีแดงมาทั้งสองตัวครับ เพศเมียครับ แม่ลูกนี่ครับ โคมสี่หมื่นหกพันครับ โคมนี่ครับ แม่ถ่ายสูงร้อย สามสิบครับพี่น้องครับ ลูกอายุสี่ถึงห้าเดือนแล้วครับ เริ่มจากห่างนมนะครับ ลูกครับ งัวเขาเจ้าปล่อยครับครับ ปล่อยธรรมชาติเลยแม่ก็จ้อยแน่ครับ มาเพี้ยนเอาครับพี่น้องครับบ่าวตึงกำลังเพี้ยนให้อยู่ครับ หญ้าเต็มห้างเลยครับพี่น้องครับ หัวอาหารก็กินดี เฟื่องก็กินดีครับ บ่เลือกครับ ใครสนใจครับ โคมนี้ครับสี่หมื่นหกพันครับ ก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ พร้อมจัดส่งครับพี่น้องครับ อุ้ยหิวหญ้าแห้งครับงัวครับ แม่ฉีดยาให้แล้วครับ ขาพยาธิบำรุงเรียบร้อยครับ ยังแต่เข้าบ่ทันได้เปลี่ยนครับ มื้อจัดส่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับพี่น้องครับบ่ยากครับ สำหรับเรื่องเข้าครับ กำลังอ้วนกำลังใสครับ ลูกสี่ถึงห้าเดือนครับ เป็นลูกเพศเมียครับ เครื่องดำมาทั้งสองครับมือช่วงท้ายครับ อันนี้เป็นแสงไฟจากแฟลชครับพี่น้องครับ แสงไฟจากแฟลช แต่ว่างัวกับสีแดงอยู่ครับ เครื่องดำมาทั้งสองครับ ขาบะทกบะถอนครับ โคมนี่ครับ เป็นงัวไทยกลางครับ เลี้ยงง่ายครับ โคมนี่ครับ เชื่องเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ สี่หมื่นหกพันครับ ลูกเพศเมียงามๆครับ จังน้อยก็ได้สองหมื่นแล้วครับ พี่น้องครับ ลูกคนครับ ไผมีสวนหญ้าครับ เอาไปใส่นะครับ พี่น้องครับ อันนั้น จังน้อยก็ขึ้นแล้วครับ แม่ครับ เมื่อนี้ได้ยินเสียงห้องอยู่ครับ โอ้โหว่าห้องขึ้นหรือห้องหิวหญ้าครับ อีกบ่โดนคาดว่าจะได้สมครับพี่น้อง ครับโอ้ยแม่ครับ เอดำเป็นดำครับ เบิ่งช่วงท้ายครับ สี่หมื่นหกพันครับ โคมนี่ครับ นมสีเต่าครับ น้ำลางงามๆครับ หางวี่แบบๆครับพี่น้องครับ ยุ่งหลายครับช่วงค่ำครับ ค่ำนี่ยุ่งหลายเนี่ยครับ ไฟก็เอาบ่อยู่ครับ ไฟไล่ยุ่งอยู่ครับ แต่ว่าก็มีคือเก่าครับ แต่ไข่ก็บ่มีครับ ยุ่งก็มีน้อยลงครับ ใครสนใจครับ เปิดราคาช่วงค่ำครับ สองทุ่มกว่าครับ สี่หมื่นหกพันครับ แม่ลูกงามๆครับพี่น้องครับ น่าเลี้ยงครับ งัวหูนิสัยดีครับ พอได้ค่าน้ำมันเล็กน้อยบ่าวตึงก็จะปล่อยออกครับโคมนี้ครับ ให้พี่น้องไปเพี้ยนเอาครับ หญ้าบ่าวตึงจะหมดแล้วครับ สวนหญ้าครับ โป่งน้ำบ่ทันครับ โอ้ กินหญ้าดีแห้งครับ คำใหญ่ๆเลยครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ เป็นงัวลูกสองครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ ถ้าเบิ่งเขาก็ว่ามันงัวลูกแรกนะครับ แต่ว่าผู้เลี้ยงเพิ่นว่าตัวที่สองครับ งัวสดๆอยู่ครับ เพี้ยนเอาดีๆนี่ โอ้ย บ่น้อยเด้ครับ แม่เพิ่นครับ เป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องครับ ลูกแม่อย่างดีครับ ลำโตยาวโพนดีครับ ลูกเป็นตาฮักครับ ลูกครับ ใส่เมาให้อย่างดีครับ เชื่องแห้งครับ ลูกครับ แม่ลูกคมนี่ครับ เชื่องแห้งครับ เบิ่งเสียงกินหญ้าครับ กินหญ้าคำใหญ่ๆครับ เบิ่งครับ โครงสร้างได้ครับ โคมแม่ครับ สี่หมื่นหกพันครับ โคมนี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็โทรมาได้ครับ รับสายตลอดครับ นอกจากสีนอนบ่หูเมื่อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับผม